ราเซีย ไม่นะ องค์หญิง ไม่นะ
ข้ามองเจ้าผิดไป ตอนนี้ข้านับถือความกล้าหาญของเจ้า เพราะนักรบที่หาญกล้านั้นหายาก ยิ่งนักรบที่รักประชาชนยิ่งหายาก เจ้าควรจะได้เป็นราชินีผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ
ทุกคนรู้ดี รู้เกี่ยวกับเรื่องงานแต่งของเรา ทำไมเจ้าไม่คิดถึงชื่อเสียงของข้า ก่อนที่จะทำอะไรโง่ๆเช่นนั้น ฮึ ทำไมเจ้าทำแบบนั้น เจ้าไม่รักข้าเลยงั้นเหรอไม่รักเลยใช่ไหม แต่องค์หญิง ข้าขอบอกเจ้าเอาไว้เลย ว่าข้าคลั่งเจ้ามาก อยากให้เจ้ามาเป็นของข้า และข้ารู้ดีว่าควรจะทำยังไง ถึงจะได้เจ้ามา ข้าอาจจะ หลงไหลในตัวเจ้ามากก็จริง แต่ข้า ขอบอกอะไรกับเจ้าไว้เลยถ้าเจ้าพยายามจะทำอะไรเช่นนี้อีก ข้าสาบาน ว่าข้าจะฆ่าทั้งครอบครัว ของเจ้าทิ้งซะ ข้าจะฆ่า ครอบครัวเจ้าทีละคน ฆ่าทั้งครอบครัวเจ้าและก็ฆ่าทั้ง ราชวงศ์กุตุบเลย ข้าสัญญา ผิวของเจ้านิ่มเหมือนผ้าไหม แต่เท้าของเจ้าไหม้แล้ว เจ้าไม่ใช่คนเดียวที่เจ็บ เท้าเจ้าไหม้ ใจข้าก็ลุกไหม้เช่นกัน ขอตัวละ
ทำไมท่านถึงแต่งเรื่องล่ะเพคะ ดูเท้าของท่านสิองค์หญิง เท้าท่านน่ะบาดเจ็บไปหมดแล้ว มันเป็นความผิดของหม่อมฉัน ให้ชาตุรคารควักลูกตาหม่อมฉันออกซะยังดีกว่า องค์หญิงไม่น่าทำแบบนี้เลยเพคะ ให้ชาตุรคารทำร้ายหม่อมฉันเลยดีกว่า เจ้านี่ได้รับอิทธิพลมาจากอันโทเนียเยอะนะ เจ้าพูดจาเหมือนเขาเลยอะ ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะทำแบบนี้ ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ เจ้าอยากให้พวกเราตายกันหมดหรือยังไงกันนะฮะ อย่าตรัสเช่นนั้นเพคะท่านยาย แล้วเจ้าทำแบบนี้ทำไม เพราะแบบนี้ ข้าเลยไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าสุลต่านยิวดอส เจ้าต้องรับผิดชอบทุกอย่างเลย การแต่งงานกับสุลต่านยิวดอส คือแสงสุดท้ายของอาณาจักรเรานะ ถ้าเจ้าอยากจะปกป้องอาณาจักรเรา จากชาตุรคาและรุกนุดดิน เจ้าก็ต้องแต่งงานกับท่านยิวดอส เข้าใจไหม เจ้าจะต้องแต่งงานกับท่านยิวดอส ให้อภัยข้าด้วยท่านยาย ข้าจะไม่ทำเช่นนั้นอีกแล้ว ราเซีย อย่าลืมนะถ้าเจ้าทำผิด เจ้ากับข้าจะไม่มีโอกาสได้เห็นอาณาจักรนี้เฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง ทั้งอาณาจักรจะกลายเป็นเถ้าธุลี ถ้ามันเป็นความผิดของเจ้า เจ้าจะต้องรับผิดชอบ จดจำในสิ่งที่ข้าพูด เข้าใจนะ อย่าทำเรื่องโง่ๆอีก ท่านยาย รอก่อน เออเออเออ
มันเป็นความจริงท่านแม่ เอาทูเนียฆ่าสุลต่านได้ง่ายๆเลย เขาเก่งกว่าสุลต่านอีก แต่ทำไม อยู่ๆเขาก็หยุดไม่รู้ สุลต่านกำลังติดกับดักแท้ๆ
นั่นสิ อะไรกันที่เป็นเหตุผลที่เขาไม่ยอมโจมตีสุลต่าน
เราต้องทำตามวิถีของเรา เราต้องเคารพคนกล้า เก็บดาบเข้าฝักซะ
เยี่ยมไปเลย อันทูเนียเป็นคนที่มีวิถีหลักการ รัสเซียก็เป็นหญิงที่มีศีลธรรม รอดูเถอะว่าข้าจะทำลายความสัมพันธ์ของมันทั้งสองคนให้ราบคาบ
ท่านแม่กำลังมองอะไร
ข้าพยายามจะคิดว่าจะทำให้คนเรายอมทิ้งหลักการได้ยังไงกัน